สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม นี่เช้าที่ 2 ธันวาคม 2563 อยู่ที่นี่ครับ บ้านปากคลองเกลียว บ่อนอก กุยบุรีครับผม ประจวบคีรีขันธ์ ชายหาดยังเดิมๆครับผม ยังเดิมๆครับ นี่เราพักที่โฮมสเตย์ในหมู่บ้าน มีร้านอาหารเล็กๆอยู่ ตอนนี้เราดูมาคล้ายๆหาดส่วนตัวครับ เดิมๆนี่อากาศดีมาก โฮมสเตย์เราอยู่นู่นครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนี้ก่อนนะครับผม บ้านปากคลองเกลียว บ่อนอก ประจวบคีรีขันธ์ครับผม เมื่อวานมาคือวิ่งเลาะถนนชายทะเลมาครับ จากปราณบุรีมาเข้าเขากะโหลก ออกเขากะโหลกมาเข้าเส้น 4020 ขับตาม 4020 มาเลยครับ ให้เลี้ยวไหนเลี้ยวนั่น มาถึงแน่นอนบ่อนอก เดิมๆเดิมๆ วิถีชีวิตบ้านๆยังมีอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้างในหมู่บ้านนี้ ตามมาครับผม พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว ธรรมชาติสวยงามเสมอครับผม <coughs> โทษทีครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอ หาดเดิมๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบริเวณรอบๆที่พักในหมู่บ้าน ครับผมตามไป ไปครับผม เราไปชมกันว่า จาก ชายหาดนะครับผมเดินเข้าที่พัก เป็นวิถีชีวิตบ้านๆเช้าๆ นั่นที่พักเราครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะกางเต็นท์ได้นะครับเดี๋ยวลองถามเจ้าของที่เจ้าของรีสอร์ทก่อน อันนี้เป็นที่เขาหมดเลยตั้งแต่ที่พักยาวมาถึงหน้าหาด <coughs> ว่าน่าจะกางได้นะ เอาวิถีชีวิตเป็นบ้านตอนเช้าครับผม อ๋อไม้กวาดทางมะพร้าว ทำไม้กวาดใช่ไหมครับ
ใช่ที่เขาเหลาเนาะ
ทำไม้กวาดเหรอครับ ฮะ
ไม่ใช่ของเหลาไม้ เดี๋ยวเราไปใส่ชุดนี้กลับ ใส่ชุดนี้กลับ
ครับผมเมื่อคืนเราพักอยู่นี่ครับ อาชาโฮมสเตย์ โอ้ยลมเย็นดี เป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้าน โฮมสเตย์ในหมู่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกัน ปกติแล้วคืนละ พัดลม600
แอร์800
แอร์800ครับผมแต่วันนี้มาพิเศษหน่อย เจ้าของบ้านลดให้เหลือ500ครับผมห้องแอร์เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูโดยรอบเห็นแล้วครับลักษณะแบบนี้ แล้วเรามาดูห้องพักกันครับผม ครับห้องพักประมาณนี้ครับผมโอเคนะฮะ ห้องพักได้อยู่500-600 บาทต่อคืน ห้องน้ำสะอาดครับมี โดยทั่วไปแล้วนะครับ คนที่ไปพักที่ไหนก็แล้วแต่จะสนใจห้องน้ำเป็นหลักว่าโอเคไหม โอเคครับผม นี่บริเวณ เตียง มีกาแฟโอวัลตินมีขนมให้ครับขนมผมใส่ไปแล้ว <coughs> ครับเดี๋ยวเราไปดู เดินไปในหมู่บ้านกัน โอเคครับ ตอนนี้เราออกจากห้องพักกัน
ไม่ได้เป็น slow motion
เดี๋ยวเราไปเดินไปดูวิถีชีวิตกันครับผม <coughs> นี่หมู่บ้านคลอง <coughs> ปากเกลียว ริมเล <coughs> มีดงมะพร้าวอยู่ ยังเป็นบ้านเดิมๆอยู่นะครับวิถีชีวิต นี่ในหมู่บ้านครับผม มีร้านอาหาร ชิวๆอยู่ เมื่อคืนก็ฝากท้องไว้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ ห้อง อ๋อไม่ยังที่บ้านเหรอ เจ้าของรีสอร์ท
ตอนนี้มันมีเขาด้วย
<laughs> เมื่อคืนเราฝากท้องไว้ที่นี่ครับผมนี่ สายแก้ว อ้าววันนี้ติดป้ายหยุดเหรอคะ แต่เมื่อคืนฝากท้องไปแล้ว
นั่นเดี๋ยวเข้าพวกกันดิ
นี่วัดอะไรเอ่ยน่า ศาลากำลังสร้าง
งานทีก็สวยอ่ะ
สร้างมีมุก ราชวัง
เราเดินไปถึงนู่นเลยเหรอ เดินเนี่ยเหรอ
ครับนี่วัดปากคลองเกลียว วัดปากคลองเกลียว
วัด ปากคลอง
วัดปากคลองเกลียว ครับนี่วัดปากคลองเกลียว วัดปากคลองเกลียว ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่เราก็ตรงไปนะครับที่พักเรา
เรือมันเล็กอยู่ โอ้
ถามพี่ก็ดีว่าหาซื้อของสดที่ไหน
ถามแล้ว โอ้ถามเขาว่าได้ออกเรือเปล่า พี่ พี่ครับ พี่ครับ
เราจะ
ของสดซื้อที่ไหนอะ
พวกปูเนี่ยครับ
เดินไปทางไหนอะคะ
เนี่ยผ่าอ๋อ วันดีอะไรนี่ไหมฮะ ครับผมขอบคุณครับ อ๋อขึ้นไปส่งที่นั่นใช่ไหม ครับผมครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูของสดกัน บ่อนอกเนี่ยอำเภอเมืองประจวบ ขอแก้ข่าวนะครับผม ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองครับไม่ใช่ อำเภอกุยอำเภอเมือง ตำบลบ่อนอก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านปากคลองเกลียว นี่เราก็เดินออกมาจากที่พักจะมาที่ถนนนี้เป็นถนน 4020 ไม่ยากครับถนน เลียบชายทะเล ประจวบ ซื้อปะล่ะ น้อง
150 200
เออ
มีปัญญา
มาแล้วฮะ นี่ครับผมเรือ เดี๋ยวเราไปดูของสดกันบ้างมีเปล่า
นานเกินคุณตัดคลิปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่นี่ครับผมวันดีปูม้าวันดีปูเป็น มีหรือเปล่า มีอย่างอื่นด้วยนี่ สงสัยต้องที่พี่โทรเมื่อคืนแล้วแหละที่เดียว
ที่ไหน
นั่งหน้าเนี่ย แต่นัดไว้ 11 โมงเปิดไว้ 11 โมงเปิด 11 โมง บริการนึ่งพร้อมน้ำจิ้มฟรี วันดีปูเป็นปูม้าเป็นครับผมบริการนึ่ง พร้อมน้ำจิ้มฟรี แต่ตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า โทรสิ แป๊บหนึ่งสักครู่ครับหาปู นี่ครับผม คลองปากคลองเกลียว เลี้ยวซ้ายเข้าไปอย่างโน้นเข้าที่พักแล้วก็ร้านอาหารสายแก้วซีฟู้ดเมื่อคืนฝากท้องไว้ก็มี อาหารตาม ฤดูกาลนะครับผม วันนี้ก็ออกทะเลน้อยหน่อย โอเคเดี๋ยวเรา ไป เลยไปนิดนึงเป็นบ่อนอกเหมือนกัน เป็นเมืองนิดนึง เนี่ยครับ ข้ามคลองปากคลองเกลียวเลี้ยวซ้ายเข้าที่พักเรา อาชาโฮมสเตย์ ติดชายหาด ชายหาดส่วนตัว เดี๋ยวเราไปไหนต่อเดี๋ยวบอกแล้วครับผมรอสักครู่นะจ๊ะ ครับนี่เราก็กลับมาที่พัก ผม แนะนำครับเพื่อนๆ ใครผ่านมาทางนี้นะครับผมบ่อนอก บ้านปากคลองเกลียว มีที่พักติดทะเลครับผม อาชาโฮมสเตย์ นี่ครับแค่นี้ก็พื้นที่ของรีสอร์ทหมดเลยครับ เดินลงไปก็ถึงทะเลครับผม ผมว่าตรงนี้น่าจะกางเต็นท์ได้นะ บริเวณนี้ฮะ สภาพเดิมๆครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ พักแบบ สงบสงบ อาชาโฮมสเตย์ครับผมบ้านปากคลองเกลียว ไม่แพงครับที่พัก เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เก็บให้หมดแล้ว โอเคนะครับคลิปนี้ แนะนำครับผม บ้านปากคลองเกลียวบ่อนอก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วิ่งเส้นเลาะริมทะเลครับผม 4020 ถึงแน่นอน โอเคครับสวัสดีครับผม